การแก้อาถรรพ์ของชีวิต ความยากจน ความโง่ ตระกูลต่ำ อายุสั้น มีโรคมาก ไร้บริวาร ขี้เหร่ เป็นผู้หญิงบันเดาะ เป็นใบ้บ้า ตาบอด หูหนวก ทรัพย์วิบัติ การเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก ล้วนชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา บริจาคทานแก้อาถรรพ์ข้อยากจน การรับฟังแก้อาถรรพ์ข้อโง่เขลา การอ่อนน้อมแก้การเกิดในตระกูลต่ำ การรักษาศีลแก้อายุสั้น ศีลข้อหนึ่ง การไม่เบียดเบียนสัตว์แก้การมีโรคมาก การสงเคราะห์สัตว์แก้การไร้บริวาร การรักษาศีลไม่ขี้โกรธ แก้การเกิดเป็นคนขี้เหร่ การรักษาศีลข้อสองแก้ทรัพย์วิบัติ การรักษาศีลข้อสามแก้การเกิดเป็นผู้หญิงบันเดาะ การรักษาศีลข้อสี่แก้ตาบอดหูหนวกไม่มีคนเชื่อถือ การรักษาศีลข้อห้าแก้เป็นใบ้บ้ามีสติปัญญาดี การรดน้ำมนต์เสกเป่าล้างอาถรรพ์ให้ชีวิตไม่ได้ การบำเพ็ญบารมีเท่านั้นจึงแก้อาถรรพ์ให้ชีวิตได้ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ที่มาเพจ Nippaan.org